นี่ตัวอะไร
อ้าวนาโน
เก่งมาก อันนี้อะไร
ก็ไก่มาแล้ว
เก่งมากครับ อันนี้ตัวอะไร
ไปยังแต่เรา
เก่งมากลูก อันนี้ตัวอะไรคะ
ป๊าป๊าตากลม
เก่งมาก อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
จ้าตุง
แบบ
โก
<laughs> เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
อย่าตานี่เอง
เก่งมาก อันนี้อะไรคะ
ตาปูตาเหลืองย่อง
เก่งมากครับ อันนี้ตัวอะไรคะ
พระกเทตลาม
<laughs> วัดโกสิตาราม เอาใหม่ อันนี้ตัวอะไรคะ
ตาตาตาเด
เก่งมากครับ อันนี้ตัวอะไรลูก
และเจียที่ลัง
เฮ้ย <laughs> สอเสืออะไร
แต่แจ้งก็เอามาลง
อะไรนะ สอเสือดาวคะนองใช่ไหม อันนี้ตัวอะไรลูก
ว่าควาย
เข้านา
ตา กับวุย
อันนี้ตัวอะไรคะ
อยากจะ
ยอยักษ์เขี้ยว
ใหญ่
เออ อันนี้ตัวอะไร
นาเน้นมันมู
เก่งมาก อันนี้ตัวอะไร
ว่า
หอ
ปอพึ่งดังดัง
ตาม เก่งมาก ตัวนี้อะไร หอ
เงียบแต่ป้า
เก่งมากครับ อันนี้อะไร
เรียปอไป
เก่งมาก อันนี้ตัวอะไร
แต่แต่ตังกง
เก่งมาก อันนี้อะไรลูก
อย่าดูตำแด
เก่งมาก อันนี้ตัวอะไร
อาจารย์จริงที่ลัง
เก่งมาก เยี่ยมเยี่ยม อันนี้อะไร
โอเด็กโอเด็ก
อะไร ต้อง
โอ้
เออ อันนี้ตัวอะไร
ป้าตามเบา
เออ กลาง
บาย
เออ เก่งมากครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยม คอ
แต่แต่กังกังหวา
เยี่ยมมาก อันนี้อะไร
อาจารย์จีหนูเจ้า
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ยาตวง
ทอทง
งอยม
เออ อันนี้อะไร
อาจีหนูเจ้า
เก่งมากลูก โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ตัวนี้อะไร
ลาเดินตรงยา
เก่งมากครับ อันนี้อะไรลูก
ตาบัวเต้า
อะไรทออะไร
ตาเพื่องาน
อด
โดน
<laughs> เก่งมากเลย เยี่ยม very good.